ชีวิตเมียฝรั่งนะอยู่ต่างแดนนานๆผัวก็รักแม่ก็รัก หัวใจพอกลับย้อนไปอยู่ด้วยกันเหมือนกับการไปเที่ยวเนี่ยแรกๆฝรั่งยอมรับเพราะว่าโอเคมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็กลับ <coughs> อุ้ยเดี๋ยวเราก็กลับนะคะก็เอาใจเมียเพื่อที่จะเข้ากับครอบครัวเพราะว่าส่วนมากเมียฝรั่งก็จะอยู่ในต่างแดน เคสเนี้ยก็คือเป็นเคสที่มีความรู้สึกว่า เมียฝรั่งต้องทุกข์ใจต้องแบกรับ ความรู้สึกของแม่และกระทั่งผัวนะคะ การไปเที่ยว1เดือน2เดือน1เดือนเนี่ย ฝรั่งส่วนมากจะเลือกอยู่บ้าน กับพ่อแม่เนี่ย เขาจะคุยกันตั้งแต่ก่อนไปเลย1อาทิตย์2อาทิตย์เขาจะอดสุดๆแหละถ้าครอบครัวยิ่งแย่ๆแล้วคิดว่าฝรั่งกลับไปต้องไปเอาใจพ่อแม่นะคะลูกก็ต้องเอาใจเนาะคิดว่าลูกจะต้องเลือกพ่อแม่ในช่วงจังหวะไปเมืองไทยเวลาแค่สั้นๆแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะการที่ลูกสาวอยู่เมืองนอก ทำงานชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องทำงานฝรั่งก็ทำงานกว่าจะหาเงินหาทองไปเที่ยวเมืองไทยได้ปีหนึ่งก็ต้องเก็บกำนะอันนี้อย่าลืมข้อนี้คนทางเมืองไทยต้องเก็บกำ เพราะถ้าเกิดเขาใช้เงินแบบไปเที่ยวเมืองไทยบอกเลยนะยายจ๋าย้ำเสมอว่าไม่มีเงินมีทองกลับบ้านแน่นอนเพราะรายเดือนก็ยังต้องส่งรับผิดชอบครอบครัวทางเมืองไทยนะเข้าใจในความรู้สึกพอ เมียฝรั่งพอเริ่มอยู่นานเข้ายังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ก็คือว่าสร้างบ้านให้บ้านตัวเองนั่นแหละแต่ให้แม่อยู่อย่าลืมว่าตอนที่เราไม่ได้กลับ นะหลายๆคนผิดหวังมากๆเนาะแม้กระทั่งไปกับผัวหรือแม้กระทั่งผัวตายแล้วถอยไปอยู่กับแม่เนี่ยผิดหวังอะไรเหรอ เพราะชีวิตของแม่เราห่างมามากกว่า20กว่าปี เนาะเขาเคยได้รับเงินอย่างเดียวเนาะเขาเป็นอิสระ รายเดือนเข้าทุกเดือนเขาจะใช้เขาจะจ่ายไม่มีใครมาจี้แต่พอถึงณเวลาลูกสาวไปอยู่ด้วยเหมือนยายจ๋ากลับบ้านเนี่ยยายจ๋าไปอยู่ด้วยยายจ๋าก็จะเป็นคนรับผิดชอบซื้อข้าวซื้อของจัดการเองเงินให้ยายก็เงินเดือนของเขาปกตินะแต่ยายจะไม่ตัดนะคะก็คือเงินเดือนของเขาปกติแต่เราก็จะไม่ได้ หยิบยื่นให้เหมือนกับเราที่ส่งให้เขานะคะนี่คือข้อหนึ่งผู้เฒ่าบางคนยอมรับไม่ได้เพราะเคยชินกับชีวิตมีอิสระแต่พอลูกมาแล้วลูกต้องมาจัดมาแจงมานู่นนี่นั่นแต่ในมุมมองลูกสาวเนี่ยคือปลื้มปิติอยากกลับไปดูแลแม่เองพาแม่หาหมอเองเอาใช้จ่ายเองก็เลยตัดลงแต่เงินใส่มือไว้เล็กๆน้อยๆเผื่อไว้อยากทำบุญทำทานแต่ความรับผิดชอบรายวันหรือสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายลูกอยู่ตรงนั้นลูกก็จ่ายแทนนะแต่แม่บางคนยอมรับว่าภูมิใจแม่บางคนไม่ สร้างความทุกข์ กูไม่สะดวก มาควบคุมชีวิตกู ตอนมึงอยู่เมืองนอกกูจะทำอะไรก็ได้ เงินที่มึงให้ไม่ต้องมาไม่มีใครมาถามมา control มันเกิดปัญหาที่ทำให้ลูกสาวเศร้าที่สุดจนได้หนีออกมาอยู่ต่างหากอันนี้เคสนี้ยายจ๋าก็เล่าไปแล้วและณวันนี้ก็คือน้อง ที่แต่งงานมาอยู่ระยะหนึ่งแล้วเดือนนี้ก็คือกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เอาเงินให้แม่นิดหน่อยแล้วก็ตัวเองเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็บอกเหมือนกันว่าสามีอยากเกษียณเพราะว่าสามีเขาแก่กว่าตัวเขาเนาะก็เป็นความภาคภูมิใจ จะเกษียณเร็วแล้วจะมาอยู่ตรงนี้ดูแลแม่เพราะมีแม่คนเดียวพี่น้องเขาก็จะแยกย้ายกันไปคนละที่แต่ในบ้านมีแม่หลานเขาจะมาเยี่ยมบ้างมานอนวันเสาร์บ้าง ที่เห็นที่ผ่านมาเราก็โอเคแต่ไม่ได้มาฟิกอยู่บ้าน 100% แล้วฝ่ายลูกสาวก็คิดว่าก็ดีนะถ้าสามีเกษียณเนี่ยเราก็กลับมาอยู่บ้านกับแม่ดูแลแม่รอบนี้ก็ไปอยู่เป็นเดือนเลยบ้านก่อนที่จะมาพัทยาเพราะว่าสามีลางานได้ สามีหยุดยาวได้ถึง2 เดือนก็คือ6 อาทิตย์6 อาทิตย์ว่างั้น6 อาทิตย์นะฮะก็อยู่บ้านเดือนหนึ่งแล้วก็มาพัทยาแล้วก็บินกลับ ทีนี้มันเป็นช่วงที่อึดอัดสามีก็เริ่มแย่เพราะว่า เขาเรียกว่ายังไงอะคนแก่ก็เริ่มอึดอัดในมุมว่ากูไม่ชอบเลย กูไม่ชอบเลยเพราะกูเคยอยู่คนเดียวหลานก็มาบ้างกลางวอกกลางวันวันเสาร์อาทิตย์ ความสนั่นหวั่นไหวอย่างเงี้ย แล้วมึงก็เนาะสนุกจอยนู่นนี่นั่นแล้วผัวมึงก็ดูมองแม่แปลกๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะอันนี้ก็คือการเปิดใจให้กับลูกสาวได้เห็นว่าแม่อึดอัด แล้วแผนยังไงอ่ะ ยายจ๋าขอบอกเลยนะ คนแก่เป็นอย่างนั้นจริงๆหลายคนอยากกอดลูกกลับไปอยู่ด้วยแต่จริงๆแล้วพอไปอยู่แล้วเขาอึดอัด เพราะในแบบที่เขาเป็นอิสระ และความช่องว่างระหว่างเรากับแม่ที่ห่างกันนานถ้าเปรียบเทียบยายจ๋ากับยายก็มีส่วนนะ ในสิ่งที่แกอยู่อย่างอิสระห้ามแกไม่ได้แกจะทำอะไรแกก็ทำแต่เราความรู้สึกเพราะห่วงมันกลายเป็นไปจี้ ไปจี้นะเหมือนถอนฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารำคาญเรานะทุกคนคนแก่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นห่วงแบบห่างๆอยู่หนึ่งสเต็ป สิ่งไหนที่จะวางแผนเพื่อที่จะให้สบายใจทั้งแม่และสามีเนาะและตัวเราด้วยแยกบ้านกันอยู่ดีที่สุด นะ ให้แกรับผิดชอบตัวแกแล้วก็เราก็ดูแลแบบห่วงๆห่างๆเนาะบ้านคนละหลังอยู่ข้างๆก็ถือว่าโอเคถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าครอบครัวนี้เพียงแค่มีแค่แม่ตรงนั้นหลานมาบ้างเป็นบางเวลาเพราะว่าไม่ได้มีใครมาคุกคีเนาะ ก็ถือว่าโชคดี วางแผนไม่ง่ายไม่ยากนะคะกับจุดตรงนี้ เพราะว่าอย่าปล่อยให้กดดันเราอย่าคิดเพื่อว่าเรามาจัดแจงคนแก่นะสุดท้ายมันยาก บอกเลย หลายคนแล้วตั้งใจที่ทำตอนลูกไม่อยู่ ลูกไม่อยู่นะ เรียกร้องอยากให้ลูกกลับมาดูแล มึงส่งได้แต่เงิน มึงดูแลกูไม่ได้ พอยามกูเจ็บกูป่วยก็คนนั้นคนนี้ อันนี้คำพูดนี้ยายจ๋าก็ได้ยินกับแม่นะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องคุยกันแล้วเป็นคำพูดที่เขารู้สึกยังไงเขาก็พูดออกมา แต่เราจะแจงยังไงให้เขาปลดล็อก เงินก็สำคัญคนดูก็สำคัญนะเราจะวางแผนยังไงให้เขาเข้าใจ เพราะไม่มีอะไรขาดได้ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเรามีโอกาสไปอยู่ตรงนั้นและดูแลด้วย เราห่างกันมานานเราต้องเรียนรู้กันใหม่ ไม่รู้จะลงตัวไหม กับการดูแลคนแก่ยามเฒ่านะ อันนี้ยายจ๋าก็คิดเผื่อไว้เหมือนกัน ทำแผนกับชีวิตณประจำวัน เราอยู่เมืองนอกเราเคยชินกับอิสระไม่วุ่นวาย พอไปอยู่เมืองไทยจริง ๆ แล้วเดี๋ยวคนนั้นขึ้นเดี๋ยวคนนี้เข้านะแรก ๆ เราก็จอยแต่พอนานเข้าระยะเวลาอยู่นานๆ เราจะรู้สึกว่าโหมันเหนื่อยมันวุ่นวายเราไม่มีเวลาพักผ่อน ในจุดปัจจัยแล้ว นะแล้วคนแก่มักจะเรียกร้อง ความต้องการหรือว่าความใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะคิดว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาทั้งปี นะ เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ มีช่องว่างระหว่างกัน เราก็ต้องถ้าพร้อมที่จะกลับไปอยู่ เราก็ต้องปรับและเคลียร์กันอย่างเข้าใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีสามีกลับไปด้วย บอกเลยว่าควรแยกบ้านกันอยู่ ผู้เฒ่าจะทำอะไรเขาก็อิสระเราก็เป็นคนเข้าไปดูผัวก็อยู่อีกส่วนผัว เราจะสบายใจมากกว่า เพราะผัวเราก็ทิ้งไม่ได้ แม่เราก็อยากดูแล และถ้ามีโอกาส ผัวอยากกลับไปอยู่บ้านเนาะใกล้กับแม่เราก็สร้างใหม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต เพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นและเป็นสัดส่วนให้กับสามีเราเป็นส่วนตัวและยายเขาก็จะได้ชินในภาพของเขาที่เป็นเหมือนเงินเดือนที่เราเคยให้10,000จริง ๆ แล้ว เราไม่จำเป็นต้องตัดถ้าเราไปอยู่เมืองไทยนะให้แกถือไว้ เพราะว่ามันเป็นขวัญและกำลังใจคนแก่เนาะในมุมยายจ๋านะขวัญและกำลังใจคนแก่ แล้วก็เป็นเงินในกระเป๋าที่ถ้าเกิดแกอยากทำบุญทำทาน หรืออะไรก็เป็นอิสระเนาะของแกส่วนกินส่วนอยากถ้าเราไปอยู่จริง ๆ เรากินเราซื้อเพิ่มเติมให้กับแกนะคะแบบนี้ยายจ๋าไม่มองว่าเป็นปัญหาใหญ่เนาะอันนี้ก็คือคำแนะนำจากน้องที่เพิ่งคุยกันหมาดๆลองพินิจพิจารณาเอา นี่ก็คือโชคดีนะไม่วุ่นวายกับพี่น้อง มากในจุดแค่แม่เพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ เริ่มต้นใหม่ เรียนรู้กันใหม่ เอาให้ลงตัวเข้าใจแหละ ถ้าเราแข็งแล้วดึงแต่มุมเราอย่างเดียว เราจะอยู่กันไม่ได้เลย เพราะความช่องว่างระหว่างเรา มันห่างกันนานกับการมาอยู่ต่างแดน และเขาได้รับในส่วนเงินณปัจจุบันนี้เขาก็อายุมากขึ้น การดูแลหรือว่าความรู้สึกของเขาก็จะย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกรอบนะ เราจะมานั่งมองว่าแกไม่เข้าใจ เราก็ต้องพยายามที่ปรับเนาะอันไหนได้เราให้อันไหนไม่เราก็ต้องเข้มแข็งได้บ้างเสียบ้างไม่ต้องไปโอเอาใจจนให้ผู้เฒ่าเสีย นิสัยยามแก่เราก็ดึงไม่ไหว ก็แค่นั้นแหละเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พี่น้องคะเนาะโชคดีนะจะได้กลับเมืองไทยดีใจด้วยจ้า ปัญหาแค่นี้นิดเดียวนิดเดียวเล็กๆแก้ไปปรับไป <laughs> นะตามอารมณ์ตามประสาทระงับตัวเองด้วยระงับยายด้วย ยังดูแลสามีด้วยบอกเลยหญิงไทยนะคนกลางเหนื่อยที่สุด แต่เราก็จงภูมิใจถ้าเราได้ทำทั้งสองทาง อย่าให้เสียใครมอง balance มันให้ดีกับชีวิต นี่แหละ มันไม่มีอะไร perfect ทุกคนสู้ๆกันต่อไปค่ะ